เลขเขาให้มาเก้าหาง
เลขเก้า
แต่ว่า
งวดนี้ให้เก้าหางบ่ค่ะ
ให้เก้าหางแต่ว่าอันตัวเต็งมันนั่น หาหาง
โอ้ค่ะ
ตัวเต็งมันนั่น
โอ้ตัวเต็งมันเขาให้หาหาง
ตัวเต็งให้อัน26กับ29แล้วก็59 56แล้วก็52
สอง อะไรก็ค่ะ26
26 29
29
แล้วก็อัน59 56
59 56
แล้วก็52
52
ตัวร่องมันนั่น20
20
90
90
94
94
แล้วก็93ตัวร่องมัน4ตัว
93 โอ้ค่ะในตัวร่องเนาะค่ะ
นี่ตัวร่องอันนั้นตัวร่อง
ร่องอันนี้เน้น
นี่ละเลขมันอีซ้ำนี่ละ วันนี้เขาซื้ออันเลข3ตัวซื้อ797 59เขาซื้อ
โอ้ ผู้ซื้อ759
งวดนี้
งวดนี้
สามตัว
สามตัว
ซื้อตัวเดียวละ
โอ้
7นะ
759โอ้งวดนี้ปูซื้อ759ตัวเดียวเลย
ซื้อตัวเดียว ไปเสียง
โอ้
เลขมันมา50น่ะพอดีเลขอัน เลขกันฝันว่าเขาอันมาบอกว่าดอก
อืม
เขามาบอกว่า ไปเสียงเลขกันว่า กันว่า เลขสิออกเลขซุ่มนี่ ให้มีคนเอาของมาให้เด้อสนดอก
ค่ะ
อันนี้เลยไปเสียง
ค่ะ
ก็ ตื่นขึ้นมันแจ้งแล้วดิมันสิแจ้งแล้วดิตี 4แล้วดิ
ค่ะ
ฝันว่าเขามาให้เนี่ย759เนี่ยนะ
อืม ฝันดีคักเล่นบ่ปู
ก็เลยว่าโอ้กูฝันดีแต่ว่าฝันเขาก็เลขเจ้าของซ้ำนะ
เมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
บอกเมื่อวานขึ้นว่านนี่
โอ้เมื่อคืนวานนี่ปูฝัน งามดีแล้วนะปู759ผู้ใดก็ว่าเก่าสิมาเนาะงวดนี้ก็ได้
เลขงามอยู่ดิ
งามค่ะ759นี่งาม
ตัดหางเอาก็ได้59แต่ว่าเฮาก็ซื้อดิ
นี่ก็มีในนี่พร้อม
นั่นล่ะเฮา มันตรงกับเลขเฮาอะนะ
ค่ะ
59อะนะ เฮาก็เลยเอา7ใส่ซั่นดิ เขาบอกว่า759ก็เลยว่าโอ้7สิมาอีกอยู่ว่าเลยว่า ก็เลยตัดใส่เลยซื้อแค่ตัวเดียวนั่นน่ะ
ค่ะ
759ละ3ตัว แต่แค่ตัวเดียวหางเดียวดิ
แต่ปูเน้นหาเก่าเลยนะปูเนาะเห็นบ่ เอาเน้นเลยหาเก่านี่เพราะงั้นเขาคักนะ เขากับเลขฟันปูพอดีเลย
ของเขาก็เลขฝันนะ บ่นี่จำนวน5ตัวนี่บ่มีตัวใดต้องมีตัวออกต้องมีตัวเข้าตัวใดล่ะตัวนึงตัวใดตัวนึงจนได้ล่ะเลขจำนวน 5 ตัวนี่นะ5 ตัวที่เขาให้มานี่
หาตัวนี้มันบ่ค่ะ อืม เข้าตัวใดตัวหนึงแท้อะไรมันบ่ปู
เพราะว่างวดบางนึงนี่เขาให้มามันบ่ครบหวยอ่ะนะมันขาดอยู่7 5ตัวเดียวนั่นน่ะที่เขาบ่ให้เขา
โอ
ว่า
จดมาให้มาบ่ถือกันน่ะ
้
โอ
ให้
้
อันเขาให้มาถือ
เขา
ให้มาเบิดนั่นโอ้ยเขาก็ได้ตั้ง4-5 หมื่นพุ่นแล้วเนาะ
โอ
โอ้ค่ะโอ้ยเนาะ
้ จดมาบ่ครบติปู่
จดมาให้เฮาบ่ครบแหมปานนั้นเพิ่นยังโทรมานี่โทรมาว่าอันเฮาถือหลายว่าซั่นว่า
อืม โอ้ค่ะ
ไว้ก็เจ็บจดมา
ถึงไรอยู่ไสบ่มีติ
ให้เฮา75มันก็หัวก็ถือหลายอีหลีเหลียว
แม่นอยู่ค่ะ
เออ
เฮาก็เลยว่าโอ้ยบ่เชื่อก็เลยทายอันทายเลขนี่ล่ะให้กลับส่งไปให้แกเบิ่งคืน
ค่ะ
แกก็เลยโอ้ยแม่นอีหลีผมบ่ได้จดตัวนี้ให้ว่าซั่น
โอ้ยเนาะ
มันหลายคนนะอาจารย์ว่าซั่น
อืม
มันหลายคนผมก็ ว้าวส่งผมว่าอันผมส่งให้อาจารย์เพราะว่าผมส่งจดครบเบิดแล้วว่าซั่น
อืม
ครบเบิดแล้วส่งครบเบิดแล้วว่าซั่นว่า บัดนั้น มาเบิ่งแล้วโอ้ยมันแม่นอีหลีว่าซั่น
<laughs> ส่งให้
แล้วว่องไวพร้อมซั่นดิ
อ
จ้ะ
แล้วว่าผมว่องไวพร้อมเด้ว่าซั่นว่า
ืม
โอ
อืม
โว้ยพร้อมสิได้นี่เบิ่งเป็นหยังนี่ว่า
้ เปล่าเลย
ฝ่าวแห้ง
ก็เบิ่งแต่แม่นั่นน่ะว่าแค่นั้นตัวซั่นดอก
อืม
อืม
เสียดายเนาะปูเนาะ
โอ้เสียดายจังว่าแม่ ลอตเตอรี่เบิ่งดูลอตเตอรี่ของเขาเป็น4ของเฮาเป็น3ดู อันหมุน4ครั้งนะ
โอ้ โอ้ค่ะ อัน
358ของเฮาของเขามัน 458 โอ้ยว่าตั้ง2ใบเนาะ
458เออแม่นค่ะ อืม แม่นอยู่ปู
เสียดายว่าซั่นเนาะ โอ้ยนางหงอยเลยแล้ววันนั้นเขาก็ว่าเฮาบ่ถือบัดนี้เขาก็เลยโทรไปอันหาอันเจ้ามือหวยน่ะว่าอันให้เขาคิดเงิน
อืม
ถามว่า โทรไปมึงคิดเงินหวยให้ปู่ดู หวยปู่จักบาทก็เลยวาจั่งสิ
ค่ะ
มันว่า โอ้ย 5,000 นึงดอกปู่เพิ่นว่านะเอ้าปู่บ่ฮู้ว่าปู่ถือหวย
อืม
บ่แล้วว่าบ่ถือเนี่ยกูซื้อหวยบ่ได้กลับซั่นดอก
<laughs> โอ้ยนะ
กูถือเนี่ยล่ะเลยวาจั่งสิ
ดีแล้ว
อ่า
บ่คันแม่นเขารับทั้งสองเจ้ามื้อนั้นได้
ดี
20,000 อยู่
โอ้
บัดนี้เขา
อืม
ค่ะ
ว่ารับเจ้าเดียว
โอ้ค่ะ
จ้ะ
หวยกันเขานะ79น่ะ บัดนี้มันผัดตลาดมันไปตัดหนังให้เฮามันก็เลยโทรไปซื้ออีกเจ้านึงอะนะ
แม่นอยู่ค่ะมันเป็นหัวกัน อืมค่ะ
อืม
มันว่าเฮาอันซื้อหวยบ่กลับอะนะ
จ้ะ
มันก็เลยว่าตัดหางกลับไปตัดหางให้เพิ่นนี่ก็น่าเพิ่นว่า
อืมก็ได้หมานได้นะปู
อืม
ก็เลย เขา
โอ้
ก็เลยว่า ก็บ่ได้เบิ่งใบบิลที่เขาส่งมานำโทรศัพท์ดอกก็เลยบ่ได้เบิ่งมันก็เลยว่าปู่เบิ่งดูว่าซั่นปู่เบิ่งดูอัน
บอกเขาคิดเงิน
โอ้ยหวยหนูส่งไปในโทรศัพท์นั่นว่าซั่นก็เลยมากดเบิ่ง
อืม
โอ้มันกลับให้กูอีหลีตัวนี้ว่า
<laughs>
10 คูณ 10
บานเลย
ทีนี้มันก็เหลืออยู่อัน เหลือเงินอยู่ 4,000 เหลือ 4,380 บาทบ่ หรือเท่าใดนี่ล่ะ
ถืกใจเด้
เออ เฮาก็เลยให้เขาไปซะอัน 300 นั่น
ค่ะ
โตไปซะ สามนั่น เศษมันนั่นว่า ค่ะ เอาแต่ 4,000 มาให้เฮาคืนซะดอก ก็ไปซื้อเจ้านี่อีก ซื้อเจ้านี่เบิด 4,000 พอดี เงินที่ได้มาก็พอดีทุนเจ้าของพอดี
จ้ะ
เออ ได้ทุนเจ้าของก็ยังว่าเนาะ มันว่า โอ้ย ว่าคันมันออก 58 นั่น โอ้ย ได้มาเป็นหน่อยแล้ว
58 บางนึง
เลขที่เฮาซื้อ
ก็เป็นเลขกันเด้ค่ะ อยู่ทางผุนกัน
อ๋อ คันมันออกแหม ค่ะ คันแม่นมันออกแหม
ค่ะ
มันออกเฮาก็ได้ 50,000 อยู่ดิ
โอ้ จ้ะ เนาะ
เพราะว่าเฮาเล่นเจ้านี่หนักเด้ เจ้านี่เฮาเล่น
ค่ะ
แต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งนี่เลขห้าตัวนี่เฮาเล่น 30 คูณ 30 ล่ะ
ค่ะ
เจ้าร้านค้านั่น เจ้าร้านค้า 20 คูณ 20 แค่นั้นล่ะ
อืม
ตัวรองเฮาก็ซื้อเบิดล่ะ ตัวรอง
ปู่บ่กลับเลขเนาะ
แต่ว่าเฮากลับ
ก็เลยหน่อยโต
มันกลับแล้วมันเบิดหลายอะนะ เฮาก็เลยบ่อยากกลับอะนะ แต่มันออก แต่มันเข้ามันก็ออกตรงๆ เลยนะ
จ้ะ
ค่ะ
บ่บนกับล่าง แต่ส่วนหลายมันสิออกบนน่ะหวย
ส่วนหลายสิออกบน
เป็นเลขบน
เขาก็บ่บอกเฮาว่าตัวใดตัวบน ตัวใดตัวล่าง เขาบ่บอกเฮามานะ เขาเขียนรวมมาเนาะ แต่ว่าเขาก็เน้นมาให้จังซี่นะ เฮาก็ซื้อไป เฮาก็ซื้อแค่บนล่าง บนล่าง เฮาบ่ได้กลับนะ
แต่ว่าซุมมันนี่คือว่าเป็นเขาเน้นให้แม่นบ่ค่ะ อัน 26 29 59 56 นี่แม่นบ่ปู่
นี่ตัวเขาเน้นมาให้นี่
เขาเน้นมาให้แม่นบ่ค่ะ
เออ แต่บางนึงเห็นว่า 775 มันก็ออกตรงๆ เห็นบ่
แม่นค่ะ
เออ มันออกตรงๆ เด้ แต่ว่าเราบ่ได้เขียนมาให้เฮาตัวนี้ เขาบ่ได้จดเขาบ่ได้ลงมาให้เฮาตัวนี้
โอ้ย
บ่ได้ส่งมาให้เฮาตัวนี้ ตัวนี้
เนาะ เสียดายเนาะปู่เนาะ
โอ้ย ก็ยังว่าเสียดายอยู่ ยังว่าเนาะ
อัน 20 90 94 นี่ 93 คือตัวรองเนาะค่ะ
เป็นตัวรองนี่ ตัวรอง คันผู้ใดสิเล่นก็เล่นน้อยๆ เอาก็ได้
จ้ะ
เออ จะเอาจัก 10 คูณ 10
อันนี้เลข 759 นี่คือเลขฝันปู่เนาะ
เออ ค่ะ เลขฝันอันนี้
เลขฝันมันมาเข้ากับเลขเขาเน้นมาพอดีเนาะ
มันมาเข้ากับ 95 นะ
งามเนาะค่ะปู่เนาะ นี่แหละแนวทางเนาะปู่
เออ
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
แต่ว่า
เนาะ
แต่ว่ากันก็จักสิจังได๋ว่าเลขม่วนว่า แต่ว่าก็เข้าของเขาซุงวดอยู่เด้ บ่เข้าบนหรือเข้าล่างเนาะ ส่วนหลายแต่เข้าตัวบนนะ
ส่วนหลายสิเป็นบนเนาะปู่เนาะ
บ่เข้าตัวรองก็เข้าตัวเก่ง เลข
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์คือมาหลายแท้ แต่ดอกศูนย์มาถึงสองตัวเนาะ สอง
ค่ะ สรุปนะคะเนาะ ปู่ระฆังใหญ่นะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 กันยายนนะคะเนาะ ปู่ก็ให้มาเลขเก้าหางนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขก็มี 26 29 59 นะคะ แล้วก็ 56 52 เป็นตัวเน้นนะคะ ห้าตัวเป็นตัวเน้นนะคะ เน้นที่สุดคือ 59 เนาะค่ะเนาะ และตัวรองนี่จะเป็น 20 90 94 93 นะคะ เป็นเลขเก้าหางเนาะค่ะเนาะ ส่วนเลขสามตัวที่ปู่ฝันแล้วก็เข้ากับเลขเก้าหางนี้นะคะ 759 นะคะเนาะ ฝันนิมิตตรงกันนะคะเนาะ ของปู่ระฆังใหญ่ของเฮานะคะเนาะ ของปู่ก็เข้ามาสอง เข้ามาสามงวดนะคะ หลุดงวดที่แล้วนะคะเนาะ มาเบิ่งงวดนี้จะเป็นจั่งใดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะ